มันเนื้อหามันก็จะใหม่
ค่ะ
นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครมีพระของไอ้นี่นะครับมาเปรียบเทียบได้พระอ่า
จ้ะ
ของสังฆราชแพร
เอ่อ อ๋อเนื้อใช่ไหมคะอาจารย์เนื้อ
อ่าเนื้อถ้าเราเราเนื้อเอาเนื้อพระของสังฆราชแพรมาส่องดูแล้วคุณจะเข้าใจว่า
ค่ะ
พระของสมเด็จสังฆราชแพรกับพระสมเด็จโตนี่คนละยุค
อืมเนื้อก็จะเปลี่ยนไป
เนื้อหาก็เปลี่ยนไป ก็จะเปลี่ยนไปพอเปลี่ยนไปเหมือนกับ ช่วงอายุเวลา เหมือนอายุเวลาเหมือนเราไม่เราไม่เปรียบเทียบคนเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่สุภาพเหมือนต้นไม้นะครับต้นไม้ที่มีอายุมากกับต้นไม้ที่มีอายุน้อยพอเรามาคู่กันถึงจะเป็นมะม่วงเหมือนกันนะครับมะม่วงเหมือนกันแต่มะม่วงที่มีอายุมากกว่าก็จะมีการเหี่ยวย่นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่มากกว่ามะม่วงที่มีอายุน้อยกว่าเหมือนกันกับองค์พระครับองค์พระถ้าเราเข้าใจธรรมชาติแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันหนีไม่ออก พอหนีไม่ออกแล้วก็ ทุกอย่างมันก็จะเข้าสู่ในกระบวนการของการสรุป
ค่ะ
เราสรุปได้ทั้งหมดแล้วคือเราเราเก็บอย่างสบายใจนะครับส่วนมวลสารนั้นเราจะเจอมั่งหรือไม่เจอมั่งมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะส่องไปเจอหรือไม่เจอก็เหมือนที่ ยกตัวอย่างพี่ลำไยพระสมเด็จพี่ลำไยหมุนไม่เจอ
ค่ะ
ไม่เจอ
แต่ผมหมุน
หมุนไม่เจอหาไม่เจอใช่ไหมคะ
แต่ผมเจอทองเห็นไหมครับ
เออโอ้เส้นนี้ก็เจอ
ผมเจอไหม มีครับมีในกลุ่มพระสายวังเราจะ
เจอครับมีทุกเส้นครับ ดูแล้วมีทุกเส้นนะ
จะเจอเยอะนะคะอาจารย์
เอาอย่างนี้ดีกว่าที่เราพี่ผมตรวจมาในระยะเวลาที่ยาวนานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จสายวัดหรือพระสมเด็จสายวังจะมีผงทองนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ผงทองผงเงินครับมีกับทุกองค์ครับอืมมีมากมีน้อยครับ
จะมีผงผงเงินผงทองอยู่ มีมากมีน้อยไม่เท่ากันแต่ถ้าในกลุ่มของพระสายสายสกุลวังเนี่ยจะมีผงเงินผงทองเยอะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาเหลือกินเหลือใช้
อืมเขาก็เลยเอาใส่
เหลือกินเหลือเขาก็เลยเอาใส่ไปนะครับ
ใส่เป็นส่วนผสม
เอาตามหลักขออนุญาตนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายคลิปอยู่ครับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ครับครับ ขออภัยครับวันนี้เลขาไม่มานะครับเนี่ยมีผงทองแล้วก็มีมวลสารที่ อยู่ในเนื้อพระแต่เขามีขนาดเล็กพอเขามีขนาดเล็กแล้วบางคนไปส่องแล้วบอกหาไม่เจอ
ค่ะ
หาไม่เจอ
มองเพราะว่าส่องด้วยกล้องสิบเอ็ด
ส่องด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับหาไม่เจอ
มันต้องใช้ขยาย
อย่างนี้ ผมยก
อันนี้ใหญ่เลย
เอาอันใหญ่บิ๊กเลย
นี่นี่ใหญ่ครับนี่ส่องง่ายขึ้นแล้ว
น่าน่าจะเห็นแต่นี้ต้องขอพื้นที่
เห็นทองแล้วปั๊บเราเจอเจอทองเหมือนกัน
ท่านไม่อยู่นิ่ง
อันนี้หลากหลายดี
อ่านะครับเนี่ย เนื้อเนี่ยเราเห็นเข้าใจเลยเลยเพราะว่าท่านองค์ใหญ่ขึ้นองค์ใหญ่ขึ้นเราก็จะเห็นมีความหลากหลายสีคือเนื้อสัตอ่าเบญจสิริ
หลากหลาย ค่ะ
ครับ
แล้วเหตุไฉนครับสีอ่ะถึงไม่ปนเปื้อนกันเลยไม่เลอะ
ครับ
ไม่เลอะไม่ปนเปื้อน ครับแสดงว่าผงหินพวกนี้มันเป็นผงหินสีธรรมชาติไม่ใช่สีของสารเคมีมาปรุงแต่งหรือสียุคใหม่มันก็เลยทำให้สีพวกนี้ไม่ปนกัน แล้วจุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตก็คือมีแคลไซต์อยู่
ค่ะ
ตัวนี้เป็นจุดอ่าเขาเรียกว่าจุดตายในการดูพระด้วยกล้องกำลังอ่าใช่ครับดูกล้องด้วยกล้องกำลังขยายสูงนี่คือจุดจุดชี้วัดว่าพระมีอายุหรือไม่มีอายุนะ
ที่ขาวๆใช่ไหมอาจารย์ ค่ะ
พอพระมีอายุแล้วเนี่ยเราก็วิ่งอยากเราอยากดูอะไรครับ
นั่นอะไร
อันนี้เป็นเศษวัสดุที่มันมาติด เศษวัสดุเนี่ยเราดูง่ายครับ เขาจะลอยตัว แล้วเขาจะไปไม่ใช่วัสดุที่อยู่ในยุคเก่า
ค่ะ ค่ะ
ในยุคเก่าไม่ใช่ เราจะลืมว่าพระพวกนี้เขาเปลี่ยนมือจากก่อนหน้าเราอะตั้งกี่ช่วงอายุคนนะ
ค่ะกว่าจะถึงเรานะ
กว่าจะมาถึงเรานะ แล้วมวลสารนะครับ มวลสารเขาจะมีความละเอียดอยู่หลากหลายเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเศษของพระสมเด็จนี่คือเศษของพระสมเด็จ ที่เหลือจากการตัดปีกเข้ามาตำให้ดีขึ้นว่าเทคโนโลยีหรือว่าการผสมผสานของวังหน้านี่ดีกว่าของข้างหน้าของในสายวัดนะ อันนี้ผงเงิน ผงเงินผงทองก็มี
ทองทอง
แล้วการการสังเกตผงเงินผงทองที่อยู่ในเนื้อพระจริงไหมคือ ลักษณะการยุบตัวนะครับ มันจะมีการยุบตัวอยู่ในเนื้อพระ
จ้ะ
มันจะมีการยุบตัวอยู่ในเนื้อพระ เพราะว่าผงเงินผงทองไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้ว แต่เนื้อพระยังมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเกิดขึ้นมันสอดคล้องกับลักษณะการมีอยู่
เนี่ยมีเม็ดทองอีกอาจารย์
เนี่ยเห็นไหมครับ มีทุกเม็ด นี่ผมมาอีกเม็ดแล้ว
มีทุกเม็ดครับส่องเมื่อกี้ส่องดูแล้วมีทุกเม็ด
ใช่
มีทุกเม็ดครับ มีทุกเม็ด
แต่สวยมากเลย
มีทุกเม็ด
อืมสวยมีทุกเม็ดครับ
ทุกเม็ด
เมื่อกี้ผมมาส่องแล้วเห็นทุกเม็ดก็วางแล้วเห็นทองก็จบแล้ว
เอาเป็นว่าตอนนี้ใครได้จากน้องหญิงไปโ
ครับ
ค่ะ
ชคดี
ครับ
ค่ะ
นะครับ แต่วันอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวน้องหญิงอาจจะไม่
จะเสียใจใช่ไหม
อาจจะไม่ขายแล้วนะครับ เพราะว่าเริ่มส่องเริ่มมีของดีอยู่ในนี้
อ่า มัน
เริ่มมี
เยอะอาจารย์ตอนนี้เริ่มออกมาเยอะ
เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มแต่ถึงจะเริ่มออกมาเยอะก็ก็ไม่ใช่ปัญหาประเด็นหลักครับ
ค่ะ
แต่ของที่ดีๆแท้ๆเพียงแต่เราหาของดีของแท้ให้ได้ก่อน
ค่ะ
นะ
แต่พอเราตรวจสอบแล้วแท้แล้วเราก็มั่นใจอาจารย์
อ่าแล้วเราก็มั่นใจแล้วเราพูดกับเขาได้เต็มปากเต็มคำว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีการสร้างขึ้นจริง
ค่ะ
แล้วก็มีอายุตามอายุของการสร้างจริงนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมวลสารนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะส่องและเจอในลักษณะไหนเพราะแต่ละเฟรมไม่เหมือนกันนะนี่ผมเปลี่ยนองค์อีกองค์ละ
ค่ะ อ่าเนื้อ
แต่พอเปลี่ยนแล้วก็มี
เปลี่ยนก็เนื้อก็เหมือนกัน
เนื้อก็จะเหมือนกัน
ก็เหมือนเดิมก็เหมือนเดิม
ค่ะ
เหมือนกันแล้วก็จะมีผงพวกผงแต่ที่สำคัญคือผงทองนะพอ
มีเหมือนกันทุกเม็ดดูแล้วครับ
ค่ะ
เปลี่ยนองค์แล้วเนี่ยพระอยู่ในในช่วงเวลาเดียวกัน
อันนี้เขาเรียกว่าเม็ดทองใช่ไหมอาจารย์เม็ด
ผงทองเลย
ผงผงทองผงทองคำแท้นะ
อ๋อไม่
ผงทอง
ครับ
ไม่ใช่ตะไบ
อ่าไม่ใช่ตะไบเป็นผงทองก็คือทองคำเลยทองคำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผงทอง
ค่ะค่ะ
เลยครับทองคำเหมือนทองบางสะพานอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนทองบางสะพานที่เขายังไม่ได้ถลุงไม่ได้ไปหลอม
ค่ะ
ผงเงินกับไอ้ผงเงินผงทองกับตะไบทองไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ผงตะไบทองเนี่ยโอกาส
มันจะเป็น
มันจะเป็นทองสำริด
ค่ะ
เป็นพวกเอ่อพวกเครื่องสำริดนะครับแต่ถ้าเป็นผงทองคำเนี่ยคือทองคำเลย
อืมค่ะ
เป็นทองคำเลย
ก็จะเป็นเม็ดเลย
เป็นเป็นผงทองคำเลย และกลุ่มของทองคำพวกนี้จะมีเขาเรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์ของทองคำสูง
ค่ะ
เหมือนเหมือนทองบางสะพานเนี่ย
อันนี้เราก็ไปตรวจสอบได้
จะเจอไหมล่ะครับองค์นี้มันนิดเดียว
ไม่เจอนิดเดียว
นิดเดียว
<laughs> ไม่เจอ
มันต้องแยกธาตุอีก
จะ
ครับ
อ่าไม่แยกธาตุไม่ว่าครับ คุณจะต้องส่องหาเขาให้เจอก่อน
ให้เจอก่อนแล้วก็
ครับ
เจอแล้วก็บอกเขาว่าเอาจริงๆให้เจอจุดนี้นะ
จุดนั้น อ่
ครับไม่
เจอ
า
เจอครับ
จุดนี้แต่อันนี้
มันก็จะยาก
มันก็จะยากเพราะว่า
เอาเป็นว่าเราเรารู้ว่ามีทองก็ก็พอ
เครื่องเครื่องตัวนี้มันคนละแบบ ใช่เครื่องเครื่องตัวนี้มันคนละแบบนะครับคนละแบบกัน
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ของเราเราขยายในเฉพาะจุด
ค่ะ
แล้วเราสามารถยิงกาดไปได้ทั้งองค์นะครับแต่
อาจารย์บอยก่อนหน้านี้เขาคิดคิดว่าเรียกว่าสมเด็จม้วนไหม
ก่อนหน้านี้เขาก็เรียกสมเด็จม้วนครับเขาเรียกสมเด็จชื่อจริงๆคือสมเด็จม้วนนะครับ
แต่บางคนเขาก็เห็นเป็นเหมือนรูปประคำเขาก็เลยเรียกประคำ
อ่า พอพอร้อยขอขอร้อยมาเป็นประคำผมก็เรียกว่าประคำสมเด็จ
ประคำสมเด็จโต
ก็อ่าใช่เป็นประคำสมเด็จโต
คำสมเด็จอืม
เพราะอันนี้มันจะลากเข้าไปถึงถึงการใช้ลูกประคำ
ค่ะ
ลูกประคำที่เป็นแก้วเป็นแก้วเป็นหยก
อยู่ใน อยู่ในยุค
เป็นแก้วเป็นหยกเรานึกออกไหมครับที่จะเป็นอยู่ในยุคของสมเด็จโตมีการประดับประดาด้วยอาจจะเอาพระสมเด็จอ่า
เหมือนที่เราเคยเคยเอาขึ้นกล้องกันนะ
เขาเรียกว่า อย่างคลิปต่อไปจะมีเป็นเป็นเหมือนเหมือนอะไรนะ
อืม
เหมือนตะกรุดเหมือนตะกรุดแล้วก็มาร้อยใส่เพิ่มนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมพวกนี้เราได้มาจากราชสำนักจีน
ค่ะ
เคยดูหนังจีนใช่ไหมครับเขาจะห้อยประคำ
อืมใช่ใช่
ไอ้ห้อยห้อยหยกเพื่อเข้าเพื่อบอกสถานะตัวเองว่าตัวเองนั้นมีสถานะอะไร
ห้อยหยก ค่ะถ้าใครใส่หยกอะไรแบบนี้นะ
และใครอ่า ใช่ใช่ใส่หยกสีอะไรใส่แก้วหรือใส่อะไรพวกนี้เพื่อยกสถานะตัวเอง
ค่ะ
เช่นเช่นเดียวกันครับเรารับขนบประเพณีนี้มา เพราะว่าเรามีช่างชาวจีนมีการติดต่อค้าขายกับชาวจีนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม
ค่ะ
นะครับเราก็เลยรับขนบประเพณีพวกนี้คนยิ่งมีของที่ประดับประดาด้วยเพชรนิลจินดาหรือของแวววาวพวกนี้มากเท่าไหร่ศักดินายิ่งเยอะ
ค่ะ
ศักดินายิ่งเยอะ เอาเป็นว่าใครที่จะเอาของน้องหญิงก็รีบมาเอานะครับเพราะว่า
ใครที่ไม่เล่นก็ก็ไม่เล่นไปไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไร
แต่อย่ามาว่าพระสายนี่แบบว่าคุณต้องไปหาพิสูจน์หน่อยว่าอันนี้เก๊ หาของของหาหาหาของแท้มา
อ่าให้ข้อมูลนิดนึง
หาของเปรียบเทียบมา
ให้ข้อเปรียบเทียบนิดนึงเราให้ความแท้ สี่สิบห้าสิบ นาทีนะครับ
อ่า
แต่คุณจะมาบอกว่าภายใน สี่สิบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ นาทีเนี่ยที่เราให้ข้อมูลไปเนี่ยไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับหาของที่คุณคิดว่าจะมาหักล้างข้อมูลตรงนี้ ไม่ต้องอธิบายผมถึง สี่สิบ นาที
หาของมาห
หาขัองมาแล้วก็มาหักล้าง
กลา เฮ้ยแท้มันต้องเป็นแบบนี้นะอาจารย์บอยแท้ต้องเป็นแบบนี้นะคุณหญิงที่คุณเนี่ยมีเก๊
อ่า อ่า อ่า
ค่ะ
เอาเอาของมาเปรียบเทียบ
อ่า
เอาของมาเปรียบเทียบแล้วเราจะได้
เราจะได้
เอามาให้ดู
ได้เป็น
เรา
เราจะได้รู้
วิทยาทานเราจะเราจะขอบคุณและ
ใช่
เราจะได้ดูด้วยใช่ไหมคะ
ทำคลิปบอกเลย
ใช่ครับใช่เราจะได้ดูด้วยแล้วเราจะได้เข้าใจว่าเออเฮ้ย
อาจารย์ เออ
สิ่งที่เราเรียนรู้มาระยะเวลาหลายปีเนี่ยนะ
ค่ะ
เราเรียนรู้ผิด
เป็นสิ่งที่เรียนรู้มาผิดนะ เปลี่ยนไป สวยไหมพี่ลำไย
สวยครับสวยเดี๋ยวต้องจองคุณหญิงไว้สักเส้นแล้วครับ
จัดไป
นะครับเป็นผงทองเห็นไหมครับเป็นผงทองเหมือน
สวยมาก